วันนี้จะทำน้ำพริกอ่องนะคะ
สวัสดีครับเก๋งซ่า Channel ครับวันนี้อยู่กับคุณแม่แมวครับแม่แมวจะทำ น้ำพริกอ่องครับน้ำพริกอ่องน้ำพริกอาหารเหนือให้กินแบบทำแบบง่ายๆครับแซ่บๆครับ
ครับ
ครับ เดี๋ยวไปดูวิธีตำน้ำพริกยายแมวครับ มีกระเทียมแล้วก็หอมแดงนะครับ
ให้แม่ กระเทียมหอมแดง
กระเทียมหอมแดงปุ๊บ
แต่ใส่พริกป่นนะคะพริกไอ้นั่นน่ะมันตำไม่ค่อยไหวแล้ว
ยายแมวบอกใช้พริกพริกป่นนะครับเพราะว่า
พริกป่นนะคะ
ข้อมือ
ข้อมือไม่ค่อยดีแล้วเดี๋ยวนี้เอา
แกตำไม่ไหว
เอาตำ
ตำ
คุณจิริพรตำเลย
เดี๋ยวให้ลูกสะใภ้ตำให้นะครับ
ลูกสะใภ้ตำ อันนี้กะปิ เดี๋ยวอันนี้ใส่กะปินะคะ
อะไร ก็ เดี๋ยวก็ใส่กะปิประมาณช้อนหนึ่งนะครับ
นี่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 เออ
ช้อนหนึ่ง <coughs> มะเขือเทศก็เนี่ยหั่นหั่นชิ้นเล็กๆนะ
ช่วงนี้มะเขือเทศแพงเลยไม่ได้ใส่เยอะค่ะ
<laughs>
สามลูกสิบบาท
มะเขือเทศแป้งขนาดไหนแกว่าได้ใส่ตัวอีป่ะนะ
ถ้ามะเขือเทศถูกได้ใส่หนักยิ่งกว่านี้อีกนึ่งก่อนร้อนๆผักผักที่บ้านทั้งนั้นแหละ
ผักนึ่งยายแมวครับ ผักสวนครัวครับผักนี่ เห็ดเห็ดนี่ปลูกเองใช่ไหมครับ
เห็ดนั้นซื้อมาค่ะ
อ๋อเห็ดเห็ดซื้อครับแต่ทุกอย่าง ปลูกเองครับปลูกเอง
ครับปลูกเองปลูกเอง
ใส่น้ำพริกละเอียดเดียดนิดนึงก็เนี่ยครับใส่หมู
ใส่หมูสับไปเลย
หมูสับลงไปนะครับ
หมูสับแล้วก็มะเขือเทศ อันนี้มะเขือเทศนะคะ
หมูสับ หมูสับแล้วก็มะเขือเทศ
มะเขือเทศใส่ไปเลย
หั่นชิ้นเล็กๆใส่ไปเลย
มันจะได้มันจะได้แหลว
มันจะได้แหลวนะครับคุณแม่บอกมันจะได้แหลว
แม่บอกว่าแหลว
มันจะได้ละเอียดนะครับแหลวแหลวละเอียด ทำพริกอ่องนะครับยายแมว เปิดแก๊สเรียบร้อยก็ใส่น้ำมันหมูครับ
อันนี้น้ำมันหมูนะคะ
น้ำมันหมูนะคะ
น้ำมันหมูค่ะหมู มันจะได้หมูหมูค่ะ
แล้วก็เทใส่กระ
กระเทียมด้วยกระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวนะครับกระเทียมเจียวที่แก คั่วไปแล้วเนาะกระเทียมเจียวเนี่ยเนาะ
เจ้า คั่วเรียบร้อย
คั่วเรียบร้อย ครับเอา
เตรียมให้น้ำมันร้อนแป๊บหนึ่งก่อนค่ะ หมูแล้วนะคะจะใส่น้ำพริกแล้วค่ะ
ใส่หมูใส่หมูใส่น้ำพริก
รอไว้นานเดี๋ยวกระเทียมมันจะไหม้ค่ะมันอยู่ข้างล่าง ทำกับข้าวให้ลูกไผ่กินนะคะ ลูกไผ่ฉันมาเที่ยวบ้าน อ้าว
โอ้
นี่ก็คน คนไปก่อนน้ำพริกอ่องค่ะ
น้ำพริกอ่องนะครับน้ำพริกอ่อง น้ำพริกอ่องเนาะ
น้ำพริกอ่องแม่ไพวันนะคะ อร่อยมากค่ะกินแล้วจะติดใจเลย วันนี้ตัวช่วยไปไหนอีกแล้วเนี่ย
ตัวช่วยสองคน ยังบ่ตื่นอยู่
ไปไหนแล้วตัวตัวช่วยอ๋อเดี๋ยวใส่ซีอิ๊วก่อน ใส่ซีอิ๊วขาวด้วย
ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว อ่ะนิดนึง อันนี้ โมโตะ
หมดตัวครับอูมามิอูมามิ
เอออามิอามิอามิก็มิ อันนี้น้ำตาลทราย
น้ำทราย
น้ำตาลทรายนี่จะเน้นหน่อย
ช้อนครึ่ง ช้อนเขาเรียกว่าช้อนอะไรช้อนชานะ
ช้อนโต๊ะ
ช้อนโต๊ะช้อนโต๊ะโอ้
ช้อนโต๊ะ
อู้กระบอกถูกเอีย อันนี้ปรุงรสประมาณนี้แม่ป้อดิแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปจิ้มไหมล่ะ
เดี๋ยวค่อยชิมเดี๋ยวค่อยชิมค่ะ
เดี๋ยวไปชิมครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวให้หมูสุกก่อน
ปรุงรสก่อนผัดให้หมูมันสุกก่อน แล้วค่ะ
บอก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 ไม่ได้หน่อยแล้ว ครับ
อ๋อผักจะสุกละนิ่มละ
โอเคครับ
ครับใส่น้ำล้างครกเลยค่ะใส่แต่น้ำนะคะไม่ได้เอาครกใส่
ปิดท้ายผม
ใส่แต่น้ำ
<laughs> ตามสูตรนะครับน้ำล้างครก
น้ำล้างครกค่ะ น่ากินจังเลย
น่ากินนะแต่จะเผ็ดน้อยนึงนะเพราะมีมี
เผ็ดนิดนึงเพราะหลานสาวจะกิน
มีหลานสาวกินด้วยก็เลยจะทำไม่เผ็ดมาก
เออหลานตาเก๋ง
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับน้ำพริกอ่องยายแมว
ถ่ายนี่
นะ อ่าเดี๋ยวตักให้หน่อยตักให้หน่อยเอาถ้วยมา ตักให้หน่อยครับ อันนี้ของของเรานะกินโอ้ย
ถ่ายหน้าแม่ด้วยค่ะ น้ำลายไหลแล้วตอนนี้
น้ำลายไหลแล้ว
อยากจะกินเลย
เดี๋ยวกินข้าวเช้ากับหญิงแม่ครับวันนี้
อ่าเรียบร้อยอันนี้ให้มอน
โอเค โอ้ เดี๋ยวมา
ไปให้มอน
จัดจานผักสวยๆนะครับ เดี๋ยวไปกินข้าวงายด้วยกันนะครับ เรียบร้อยนะครับจัดจานเรียบร้อยน้ำพริกอ่องฝีมือยายแมวเอาเชฟเชฟ
อันนี้หมูย่างค่ะหมูย่าง
เชฟหน่อยเชฟ เชฟแมวหันหน้ามาหน่อย
อ๋อเดี๋ยวก่อนเอาแมสเอาก่อนค่ะ <laughs> น่ากินจังเลยค่ะมีหมูย่างด้วยนะคะ
มีหมูย่างด้วย
หมูย่างตลาดบ้านอ้อยอร่อยมากเลยอ่ะ ห้าสิบบาทเต็มจานเลย เดี๋ยวจะเข้าไปส่งมอนก่อนนะคะ
ครับผม สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ
เข้าไปให้คุณพ่อก่อน
สวัสดีปีใหม่ด้วย
สวัสดีปีใหม่ค่ะ